ขอบคุณนะที่มาซื้อของด้วยกันเนี่ยครบไหมล่ะ
ครบสิของที่เนี่ยมีครบเลย
เราน่ะคบกันไหม
ตอนก่อนคบกันก็ไม่ได้เห็นเป็นคนอัธยาศัยดีแบบนี้ ตัวเองว่าเขาแต่งหน้ายังไงดีสำหรับงานเลี้ยงคืนนี้นะ
เราแต่งกันไหม
ถ้าเป็นผู้ชายนะจะแต่งหน้าไปงานได้ยังไง
หมายถึงว่าเราแต่งงานกันนะ
การเป็นภรรยาที่ต้องทำอะไรบ้าง ให้เวลาดูแลครอบครัว อย่างซื้อของที่ ซี เจ ราคาถูก
โอ้ไม่กี่บาทเองนะ จะทำอะไรได้
ส่งค่ารถได้ค่ะ ก็แค่รถบ้านด้วยค่ะ ยิ่งใช้บัตรสบายการ์ดสะสมแต้มช่วยซื้อของได้ถูกกว่า เราท้องอยู่นะ ไม่คิดจะมาช่วย
คำไทย
ใครอ่ะ
แม้ที่ลำเพ็ญ ยากเข็นเหมือนเป็นยาตก อนาถา น้องอย่าหยิบยกน้ำใจ อกที่คืนทน ขอทนรักมองไม่ ชาตินี้บุญน้อยเกินไป เกิดชาติใหม่ขอ
มา มามายก
ยกขึ้น
อ่าตัดยัง
เจ้าที่มองไม่เห็น
ซื้อมาใช้กับเตา ซี สามสิบ ที่บ้าน เอาเตาตัวเก่าใส่ มีตัวทีแถมมาด้วยเยี่ยม